สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง Cryptocat by jarin เป็นกำลังใจในการทำคลิป มาเริ่มกันเลยครับ สรุปข่าว Crypto เคอเรนซีล่าสุดประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2025 มีประเด็นสำคัญทั้งจากตลาดโลก และในประเทศไทยดังนี้ครับ Crypto Fear and Greed Index อยู่ที่ 20 Altcoin Season Index อยู่ที่ 35 Luna กราฟ 1 ชั่วโมงยังคงเขียวอยู่ 1. สภาวะตลาดและราคาเหรียญสำคัญ Bitcoin BTC ราคามีความผันผวนสูง โดยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณ 89,000 ดอลลาร์ ถึง 92,000 ดอลลาร์ ราว 2.8 ถึง 2.9 ล้านบาท หลังจากมีแรงเทขายจนหลุด 86,000 ดอลลาร์ไปเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ แต่นักลงทุนบางส่วนเริ่มกลับมาช้อนซื้อ Rebound โดยมองว่าอาจมีโอกาสไปต่อได้ หากยืนเหนือแนวรับสำคัญ Ethereum ETH ทรงตัวอยู่ที่ระดับ 3,100 ดอลลาร์ ถึง 3,200 ดอลลาร์ มีสัญญาณสะสมพลัง accumulation ที่อาจนำไปสู่การเลือกทางในเร็วๆนี้ Altcoin เหรียญทางเลือก Dogecoin Doge มีสัญญาณบวกจากกิจกรรมของวาฬ Whale ที่เพิ่มขึ้น นักวิเคราะห์บางส่วนมองเป้าหมายที่ 0.75 ดอลลาร์ในระยะกลาง Lunc Terra Classic กลับมาได้รับความสนใจ หลังมีรายงานราคาพุ่งแรงกว่า 90%ในช่วงสั้นๆ จากกระแสข่าวการเผาเหรียญและปัจจัยทางเทคนิค XRP ราคายังคงผันผวนหนัก มีการย่อตัวลงแรง ก่อนจะเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาพยุงราคา 2. ข่าวเด่นในประเทศไทย กลตไทยเข้มงวดบัญชีม้า สำนักงานกลตมีมาตรการเข้มงวดขึ้น ในการจัดการกับบัญชีม้าสินทรัพย์ดิจิทัล และมีการปิดกั้นบล็อก แพลตฟอร์มต่างประเทศที่ไม่ได้รับใบอนุญาต เพื่อป้องกันการฟอกเงิน และความเสี่ยงต่อนักลงทุน โครงการ Tourist DigiPay โครงการ Sandbox ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ สามารถแลกเปลี่ยน crypto เป็นเงินบาท เพื่อใช้จ่ายผ่าน e-wallet กำลังอยู่ในช่วงเปิดรับสมัครผู้ประกอบการถึงปลายเดือนทค 2025 ซึ่งคาดว่าจะเริ่มใช้งานจริงได้เต็มรูปแบบในไตรมาส 4 ของปีนี้ 3. ปัจจัยมหภาคที่ต้องจับตา Macroeconomics การประชุมเฟด ตลาดกำลังจับตาการประชุมธนาคารกลางสหรัฐเฟดในช่วงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ โดยมีความคาดหวังสูงจะมีการลดดอกเบี้ย ซึ่งจะเป็นผลดีต่อสินทรัพย์เสี่ยงอย่าง crypto ดอกเบี้ยญี่ปุ่น BOJ ความกังวลเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางญี่ปุ่น BOJ ยังเป็นปัจจัยกดดันที่ทำให้นักลงทุนระมัดระวังความเสี่ยง risk off ในช่วงนี้ Trump related assets เหรียญและโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับตระกูลทรัมป์มีรายงานว่าปรับตัวลงแรงกว่าตลาดรวม สร้างความกังวลให้นักลงทุนเฉพาะกลุ่ม 4. สรุปแนวโน้มระยะสั้น ตลาดอยู่ในช่วง รอกระแสลม Wait and See นักลงทุนส่วนใหญ่ชะลอการซื้อขาย เพื่อรอดูทิศทางดอกเบี้ยของเฟดและความชัดเจนของเศรษฐกิจโลก หากข่าวออกมาในเชิงบวก บิตคอยน์มีโอกาสทดสอบแนวต้าน 93,000 ดอลลาร์อีกครั้ง แต่หากผิดหวังอาจเห็นการย่อตัวลงไปทดสอบ 85,000 ได้ครับ ข้อควรระวัง ข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน Crypto เคอเรนซีมีความเสี่ยงสูง โปรดศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน